สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้มาเรียนวิชาอาเซียนนะคะกับคุณครูอ้อมนักเรียนก็เตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดไปหน้าที่ สิบแปด นะคะวันนี้ครูอ้อมสอนเกี่ยวกับรอบรู้ฤดูกาลของอาเซียน ซึ่งจะมีด้วยกันสามประเทศนะคะนักเรียนก็ดูเนื้อหาไปพร้อมๆที่คุณครูอ้อมสอนในวันนี้นะคะ ฤดูกาลของอาเซียน ฤดูกาลของอาเซียน เรามาดูฤดูที่หนึ่งกันนะคะ ฤดูร้อน นักเรียนสังเกตนะคะจะมีภาพธงชาติไทยนะคะ ซึ่งฤดูร้อนเนี่ยสังเกตนะคะถ้าเป็นธงชาติไทยก็แปลว่าชาวไทยส่วนใหญ่ ชอบไปเที่ยวทะเล เพื่อ คลายร้อน นะคะเห็นไหมคะว่าชาวไทยเมื่อเกิดอากาศร้อนเมื่อไหร่ก็จะชอบไปเที่ยวทะเลเสื้อผ้าที่ใส่ก็ดูเรียบง่ายไม่หนานะคะ ต่อไปเราก็มาดูฤดูที่สองกันนะคะ ฤดูที่สองเป็นฤดูฝน นะคะซึ่ง มีประเทศเมียนมานะคะ ฤดูฝนที่เกิดขึ้น คนหรือชาวเมียนมานะคะส่วนใหญ่นะคะเมื่อเกิดฝนตกก็จะมีร่มกลางนะคะใช้อุปกรณ์โดยใช้ร่มนะคะ ประเทศเมียนมาก็จะมีด้วยกันสามฤดูเหมือนกันนะคะก็มีฤดู ฝน ฤดู ร้อนฤดู หนาวนะคะ ต่อไปเรามาดูประเทศที่ สาม สังเกตไหมคะว่าธงชาติเนี่ยเป็นของประเทศอะไรเอ่ย ใช่ค่ะเป็นของลาวนะคะซึ่งประเทศลาวนะคะก็มีสามฤดูเช่นเดียวกันก็คือฤดูฝนฤดูร้อนและก็ฤดูหนาวแต่สังเกตนะคะถ้าเป็นฤดูหนาวนะคะจะใส่เสื้อผ้าหนา ยาวแล้วก็คลุมร่างกายมิดชิดเพื่อที่จะได้ไม่หนาวนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่าฤดูกาลของอาเซียนเป็นอย่างไร เด็กๆคะฤดูกาลนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ว่าฤดูกาลของอาเซียนมีอยู่ด้วยกันสามฤดูก็คือฤดูร้อน ฤดูฝน และก็ฤดูหนาวนะคะ เด็กๆก็เตรียมตัวนะคะ หยิบหนังสือ อาเซียนนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ เปิดไปหน้า สามสิบนะคะ เมื่อนักเรียนเจอหน้า สามสิบ แล้วนะคะ นักเรียนก็สังเกตหน้านี้นะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็จะมาสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักธงชาติ ของประเทศที่ครูอ้อมเตรียมมาก่อนนะคะ ธงชาติที่ครูอ้อมเตรียมมาในวันนี้นะคะของประเทศที่ครูอ้อมเตรียมมาสี่ประเทศด้วยกันนะคะให้เด็กได้เรียนรู้นะคะเรามาดูธงชาติที่หนึ่ง เป็นของประเทศไทยนะคะนักเรียนก็สังเกตนะคะว่ามีแถบสีแดงขาวน้ำเงินขาวแดงนี่เรียกว่าธงชาติของประเทศไทยนะคะ เรามาดูประเทศที่สองนะคะ ประเทศ อินโดนีเซียนะคะสังเกตนะคะว่าจะมีแถบสีแดง แล้วก็แถบสีขาวนะคะนี่เป็นธงชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เรามาดูประเทศถัดไปนะคะเป็นธงชาติของ ประเทศเวียดนามนะคะ ธงชาติของประเทศเวียดนามนี้นักเรียนก็สังเกตนะคะว่า กรอบนอกจะเป็นสีแดงตรงกลางก็จะเป็นรูปดาวนั่นเองนะคะ ต่อไปประเทศที่สี่ที่ครูอ้อมเตรียมมาก็คือประเทศ ลาวนะคะประเทศลาวนักเรียนก็สังเกตนะคะมีแถบสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงมีวงกลมสีขาวอยู่ตรงกลางเรียกว่า ประเทศ ลาวนะคะ เด็กๆคะจากการที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลนะคะที่เกิดขึ้นในกลุ่มของ ประเทศที่อาศัยอยู่ในกลุ่มอาเซียนนะคะซึ่งเราสรุปได้ว่าจะมีอยู่ด้วยกัน นะคะมีฤดู ร้อนฤดูฝนและก็ฤดูหนาวนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศนี้จะมีทั้งสามฤดูนะคะและเราก็มาได้เรียนรู้เกี่ยวกับ แถบของ ธงชาติแต่ละประเทศนะคะว่ามีแถบสีอะไรกันบ้าง ลำดับต่อไปเด็กๆก็หยิบหนังสือวิชาอาเซียนขึ้นมาในหน้าที่สามสิบนะคะ เด็กๆเห็นหรือเปล่าคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนก็มาดูนะคะในข้อความนะคะ ที่ครูอ้อมเตรียมมานะคะ ก็คือ ในข้อความนี้เขาจะบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกระบายสี ธงชาติ ที่ตรงกับฤดูกาลนะคะ ซึ่งจะมีประเทศไทย กับประเทศลาวนะคะ ซึ่งเป็นสองประเทศฉะนั้นนักเรียนก็ มาเลือกระบายสีให้ตรง กับ ข้อความที่กำหนดให้ ยากไหมคะ นักเรียนก็เรียนรู้ไปแล้วว่าธงชาติของประเทศไทยกับประเทศลาวมีลักษณะและก็แถบอย่างไรแถบสีของแต่ละธงชาตินะคะวันนี้ แบบฝึกหัดวันนี้ให้นักเรียนทำ นะคะทำเสร็จแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะคุณครูก็จะตรวจให้นะคะสำหรับวิชาอาเซียนวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย